ขอให้เป็นประเทศไทยทุกๆคนนะคะ
สำหรับพลุไฟในวันนี้นะมีทั้งหมดด้วยกันหกชุดนะครับ ชุดที่หนึ่งคือเบิกเพื่อปวงประชาทรงครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแก่มหาชนชาวสยาม ชุดที่สอง
ชุดที่สองเลิศล่าเผ่าไทยเชิดชูไว้เพื่อชาวไทย
ชุดที่สามสายน้ำร้อยสายแม่น้ำทุกๆสายมารวมกัน
ชุดที่สี่ทุกดวงใจเฝ้าหาทุกดวงใจเฝ้ารอ ชุดที่ห้าเรืองทองทั่วไทยทุกบ้านทุกแห่งหนมารวมกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และชุดที่หก ปางพรรณรายพระองค์ทรงมีน้ำพระทัยอันทรงงดงามเพื่อปวงประชา
เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับนำทางชีวิตให้ทุกคนนำเทียนชัยกลับไปที่บ้านเลยนะครับปีนี้ ดับเทียนพับใส่กระเป๋านำกลับไปบ้านให้ชีวิตเบิกบานสดใสเปรียบเสมือนเปลวของเทียนชัยพาจิตใจให้รุ่งเรืองทุกคนนำกลับไปบ้านเลยนะครับ
ปีนี้เราได้เห็นพลุงดงามถวายเกียรติพระเจ้าอยู่หัวของเราอย่างยิ่ง นั่นหมายความว่าชีวิตของเราจะรุ่งโรจน์ดังพลุนี้ด้วยค่ะ ให้เรามีความสุขจากชื่นชมพลุที่ใกล้ตัวใกล้ใจและก็ใกล้บ้านเราที่นี่นะคะ